ว้าวบรรยากาศยามเช้าวันนี้ ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะแล้วฮะนะ ตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศแบบนี้สดชื่นมากเลยหลังจากที่ แล้งมาหลายวันเลย นี่ฮะ บรรยากาศยามเช้าที่ แสนสดชื่นนะของน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าก็ มาจิบกาแฟกันสักแก้วหนึ่งนะ วันนี้ถือว่าพิเศษจริงๆฮะ เป็นวันหยุดที่เราจะไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวาย ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะต้องเดินทางไปทำงานฮะ สบายสบายฮะ ฝนตกฮะ นี่ฮะ ชุ่มฉ่ำเลย ที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างตกกันหรือเปล่าสัตหีบเราตกแล้วนะ วันก่อนเราเห็นที่อื่นเขาตกเราก็แอบอิจฉาเขานิดๆฮะ แต่วันนี้ของเราตกแล้ว นะ ก็หวังว่า จะตกทั่วฟ้าเมืองไทยว่างั้นเถอะ นะ โดยเฉพาะชาวนาเนี่ยโอ้โหรอฝนกัน น่าดูเลย ปลูกข้าวดำนาเนี่ยไม่มี น้ำเนี่ยโอ้โหมัน ลำบากนะ เนี่ยนะ สำหรับน้าเล็กก็ปลูกไม้ปลูกอะไรอยู่แถวนี้ตักน้ำรถฮะตักน้ำคลอง ก็ต้องหิ้วฮะเนี่ย ต้นบอนต้นอะไรที่พวกนี้ต้องการน้ำ แม้แต่พริกนะน้าเล็กปลูกพริกไว้ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งสองต้นนะ กะว่าจะปลูกแบบให้กินได้ทั้งปีนะ ถึงไม่ได้กินแต่ว่า <laughs> ก็มีความสุขนะ ได้เห็นเขาออกลูกออกผลออกมา พอโผล่มาก็ เป็นอาหารนกอย่างนี้ ก็ มีความสุขนะได้แบ่งปันนะ ก็ดีใจสำหรับ คนไทยทั้งหลายฮะตอนนี้ ตามกระแสของเรื่องของ เรียวนะใน Facebook มีโอกาสได้ แสดงเองมีโอกาสได้โชว์ฝีมือเอง มีของดีๆมาปล่อยนะ บางคนได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามก็ได้มาแบ่งปัน บางคนมีฝีมือในการทำอาหารก็ได้มาแบ่งปันนะ บางคนมีอาหารอร่อยก็ได้มาแบ่งปัน มันถือว่าเป็นยุคที่แบบว่า สุดยอดจริงๆนะ แบ่งปันไม่ธรรมดาแบ่งปันบางคนยัง มีรายได้ด้วยนะ นี่แหละฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีเฉพาะ ยูทูบเบอร์เฉยๆฮะ YouTube ใครที่ทำ YouTube ก็จะเรียกว่ายูทูบเบอร์นะ คุณ สามารถสร้างรายได้ทาง YouTube นะแต่ตอนนี้ ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น ทาง Reel นะ ทุกคนก็สามารถเป็นได้ และเป็นได้ง่ายด้วยนะ ได้โชว์ได้แบ่งปัน ก็ แล้วแต่ การ create ของแต่ละคนว่าอยากจะ โชว์อะไรให้ คนที่เข้ามาติดตามนะ คือในฐานะที่น้าเล็กเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนนะ ก็ยังทำอยู่ แล้วก็ มีรายได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะไม่เยอะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่เราทำและเรามีความสุข เราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง นะ เราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวที่จะมากำหนดว่า เราจะแสดงเท่านั้นเท่านี้ถึงจะ ได้ตังค์เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยไม่กำหนด นะ ได้ตังค์มั่งก็โอเคไม่ได้ตังค์มั่งก็โอเคนะมีความสุข ที่สำคัญคือได้แบ่งปัน ผลงานของเรานะ นี่แหละอยากให้คนคิด ตรงนี้กันมากกว่า ถ้าเราไปคิดเป็นเงินเป็นตัวตั้งแล้ว เราจะเป็นทุกข์ แสดง100ได้10แสดงพันได้บาท2 บาทอย่างเงี้ย อันไหนบางทีบางคลิปคิดว่าโอ้โหตัวนี้ลงทุนไป มหาศาลเลย แต่ได้ตังค์แค่ไม่กี่บาท เนี่ย หลายคนเข้าใจผิดนะ หลายคน ลงทุน มหาศาล เพียงเพื่อที่จะเรียกยอดวิว นะแต่มันก็ล้มเหลว นะ เพราะฉะนั้น น้าเล็กก็อยากจะแนะนำว่า เราทำตามวิถีของเรา ชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวัน ทำไปเถอะ นะเราไม่ต้องลงทุนเพียงแต่ว่า เราถ่ายทำ เป็นคลิปแบ่งปันคนอื่นให้ชมแค่นั้นเอง นะ คนทำไร่ก็ทำไป ทำสวนก็ทำไป แต่ว่าที่สำคัญคือ การ create ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปว่าเราจะ ให้ผู้ชมได้อะไรบ้าง มันถึงจะยั่งยืนนะแต่ถ้าเราเอาฮาอย่างเดียวไม่มีสาระเลย มุกของเราก็จะหมด พอมุกหมด มันก็จะแป๊ก นะ เพราะนั้นการ create ในแต่ละวันเราต้อง มีแนวคิด ที่แบบ พัฒนาทุกวันทุกวันพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะ อย่าไปมุกเดิมตลอดนะ หรือว่า ค่อยๆปล่อย ความรู้ค่อยๆปล่อยมุกทีละนิดทีละนิดนะ อย่าเล่นหมด ถ้าเล่นหมดเดี๋ยวจะไม่เหลือพอไม่เหลือปุ๊บมันก็จะ มันจะตัน นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะแบ่งปันวิธีคิดวิธีทำคลิปนะกับ ใครๆที่ อยากจะทำแบบ เรียวอะไรเนี่ย ทำสั้นๆนะ คลิปแต่ละอย่างต้นไม้หนึ่งต้นสามารถทำได้หลายๆคลิป นะ ดอกไม้หนึ่งดอกก็สามารถทำได้หลายคลิป แต่ให้เรา create มุมมองของ งานของเรา ให้ผู้ชมได้อะไรในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละครั้ง เพราะถ้าเรา คิดว่าคลิปนี้เราถ่ายแล้วเราไม่ถ่ายอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ก็เหมือนมีต้นไม้หนึ่งต้นก็คือ ปลูกอย่างไรให้สวยงามนะ ปลูกอย่างไรให้ออกดอกอย่างเงี้ย ปลูกอย่างไรให้ออกผลนะ เลี้ยงดูอย่างไรให้สวยงามนะใส่ปุ๋ยอะไรให้ มัน ดอกสวยงามใส่ปุ๋ยอะไรให้ผลดกอย่างเงี้ย ในแต่ละคลิปมันก็จะ แตกต่างกันออกไปนะทั้งที่ต้นไม้นั้นต้นเดียว เนี่ยก็คือ แนวคิดในการทำคลิป อย่าปล่อยให้หมดถ้าปล่อยให้หมดเมื่อไหร่ก็ จะตันนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำคลิปต่อ เพราะว่า เราจะต้องทำคลิปลงทุกวันทุกวันนะ เหมือนน้าเล็กเนี่ย ไม่มีตันนะเพราะ ทำคลิปในแต่ละวันเนี่ย วันหนึ่งลงเป็น 4-5 คลิปถึง10 คลิปเลยนะ เห็นอะไรก็สามารถเป็นคลิปได้หมด นี่คือการสามารถที่จะ create ได้นะ นั่นก็ฝากนะพี่น้อง ชาว creator นะที่ มือใหม่นะสำหรับมือเก่าก็ไม่ต้องไปบอกแล้วถือว่าเก่งกันแล้วนะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ยังนึกไม่ออก นะ ค่อยๆทำนะเรียนรู้ไป ส่วนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนั้น ไม่ต้องไป ซีเรียสกับมันนัก สิ่งที่สำคัญคือเราได้ทำได้ลงมือทำนะ แล้วก็ได้เก็บเอาความทรงจำดีๆไว้ฝากลูกฝากหลานหรือว่า เห็นหลายๆคนนะ เห็น ทำคลิปตลกหรือทำคลิปขำๆขันๆเอามาเต้นกันโอ้เป็นเรื่องที่ดีอ่ะนะเป็นกิจกรรมครอบครัวที่แบบน่ารักมาก นะ ทำให้คนที่ แบบ คนแก่ มาเต้นมารำเงี้ยโอ้โหนะเป็นกิจกรรมที่ถือว่า สร้างสรรค์มากๆเลย เพราะอะไร เราให้คน แก่เขามีรอยยิ้มมีความสุขมีอะไรโอ้โหนะมัน เหมือนกับ เพิ่มรอยยิ้มให้เขา อายุจะยืนขึ้นเนี่ย นี่แหละ ทำไปเถอะนะอยากจะเห็นแบบนี้แหละ ถึงแม้จะไม่ผ่านกฎหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่ต้องไปซีเรียส เราได้ทำแล้วมีความสุขเนี่ย มันสุดยอดแล้ว เป็นความทรงจำดีๆของ พวกเรานะในครอบครัว ทำไปเถอะน้าเล็กเป็นกำลังใจให้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะบรรยากาศของสวนท่ามกลางฝนตกนะตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ